สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงของคนที่เกิดราศีสิงห์ คนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ วันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหานะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับไทยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณวันที่ 1 ถึง 15 เดือนกุมภานี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นการดูดวงทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ วางไพ่ให้แล้วนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณ แล้วก็ ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณรัก คนที่คุณคิดถึง เขารู้สึกยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ใบแรก Ace of Pentacles นะคะ คุณได้ Main Energy หลักเป็นไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้แสดงว่าตัวตนของคุณตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะ ทางด้านทรัพย์สิน ทางด้านวัตถุ มีความสำเร็จ มีความร่ำรวยนะคะ อาจจะได้บ้านได้รถก็ได้ อาจจะมีบ้านมีรถ มีกิจการเป็นของตัวเอง หรือได้แก้วแหวนเงินทองเป็นสิ่งที่ถูกใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ หรืออาจจะได้รับเป็นของฝากของฝันของฝากจากคนที่คุณรักก็ได้นะคะ บางคนที่มีรักที่มีความสุขดีๆ ก็อาจจะมีการมั่นหมายหรือขนาด อาจจะแต่งงานกันก็ได้นะคะ ตัวตนของคุณใบนี้ แล้วถ้าเป็นในด้านของความรักนะคะ เป็นโอกาสดีๆที่จับต้องได้ มีความรัก มีคนนำความรักมาให้คุณอยู่หรือเปล่า หรือคุณนำความรักไปให้ใครหรือเปล่า มันสลับกันได้นะคะ ไพ่ตัวตนค่อนข้างจะดีทีเดียว ตัวตนของคุณได้ Two of Cups ได้ Queen of Pentacles ได้ The Fool King of Cups แล้วก็ The Sun ไพ่ค่อนข้างดีค่ะ มีคนเอาความรักมาให้คุณหรือเปล่า มีคนเอาความรักดีๆ คือ Two of Cups เป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุด ในไพ่ต่างๆ ดีกว่า 10 ถ้วยอีกนะ ไพ่ใบนี้ มันเป็นความรักที่ ค่อนข้างลงตัว เป็นความรักที่ค่อนข้างโรแมนติก เป็นความรักที่ต่างคนต่างรักกันน่ะ มีความรู้สึกว่าเรารักเขา เขารักเรา ต่างคนต่างดีซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่โรแมนติก อาจจะมีเวลาให้ กันและกันมากขึ้น อาจจะมีเวลาไปกินข้าว มีช่วงเวลาดีๆกับ ต่อกันนะคะ ถ้ามีคนรักอยู่แล้วก็จะหวานแหววยิ่งกว่าเก่าอีก จะมีความรู้สึกที่มันดีๆนะคะ Queen of Pentacles มาบอกอะไร คุณเป็นผู้หญิงที่ ค่อนข้างจะ มีฐานะนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่มีฐานะทีเดียวเลยแหละ เป็นผู้หญิงใจดีนะคะ เป็น Queen of Cups เป็นผู้หญิงที่ใจดี เป็นผู้หญิงฉลาด เป็นผู้หญิงที่ ร่ำรวย แล้วก็เป็น ผู้หญิงที่ชอบสนุก แต่บางครั้งขี้กังวลเกินไป บางครั้งแคร์คนอื่นมากเกินไป แคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไป เป็นคนที่ค่อนข้างจะ แคร์ความรู้สึกของคนอื่นจนตัวเองรู้สึก ทุกข์รู้สึกเครียดก็มี The Fool มาบอกอะไร The Fool มาบอกว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้นะ มีความเจ้าชู้เล็กๆ หรือกำลังจะเดินทางไปไหนหรือเปล่าคะ อาจจะได้เดินทางไกลหรือเปล่า อาจจะไปท่องเที่ยวหรือเปล่า อาจจะมีความรู้สึกว่าชั่วโมงนี้ฉันอยากมีอิสระในตัวเองไปเที่ยวไป ต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ให้มันสบายใจ เป็นคนเจ้าชู้เล็กๆนะคะคุณเนี่ย Knight of Cup มาบอกว่าอะไร Knight of Cup เป็น ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ Knight of Cup เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ได้นะ ในความหมายของไพ่อาจจะสลับกันนะคะ ถ้าไม่เป็นเขาก็เป็นเรา ถ้าไม่เป็นเราก็เป็นเขา อาจจะมีคน มุ่งหน้ามาหาคุณนะ เอาไม่มุ่งหน้ามาหาสิ อาจจะมีคนจากคุณไปก็ได้ เขาหันหลังให้อยู่ Knight of Cup เป็น ผู้ชายที่ค่อนข้างจะโรแมนติก มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ อาจจะเข้ามาหรืออาจจะเพิ่งจากไปก็ได้ คือมีคนที่เดินหน้าเดินทางหรืออาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางก็ได้ มีคนเดินทางมาหาคุณก็เป็นไปได้นะ The Sun มาบอกอะไร โอ้ The Sun กับ Eight of Pentacles มันช่าง ความรู้สึกของคุณตอนนี้คุณราศีสิงห์เนี่ยน่าจะสมบูรณ์พูนสุขในด้านทรัพย์สินเงินทอง ในด้านความรักก็ค่อนข้างจะดีด้วย The Sun คือความสุข ความสนุกสนาน ความมีฐานะที่มั่นคง มี ครอบครัวที่ดี มีคนรักก็อาจจะดีไปด้วย นะคะ The Sun เป็นไพ่ Major Arcana ที่ เป็นไพ่ที่มีความสุข มีความสมหวัง ตอนนี้ชีวิตดีดี ชีวิตดีอยู่ค่ะคุณเอง ถามถึงเขาว่าเขาเป็นยังไง เขาขึ้น King of Swords Ace of Cup The World Ace of Wands Emperor คุณอาจจะคุยกับคนที่เกิดราศีเมษ ราศีเมษนะคะ ราศีเมษ แล้วก็ ราศีอะไรอีก เดี๋ยวนะคะดูก่อนนะ อาจจะมีราศีเมษแล้วก็ อันอื่นก็ อาจจะมีใครก็ได้ค่ะ อาจจะไม่ได้เป็นใครในนี้ก็ได้ที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็น มีธาตุน้ำธาตุลมด้วยธาตุลม กุมเมถุนตุล นะคะ King of Wands King of Wands คุณอาจจะเป็นเขาเอง Queen of Wands เขาอาจจะมองคุณว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่บางครั้งค่อนข้างจะจิตใจเด็ดเดี่ยวนะ Queen of Wands เป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่ฉลาด แต่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยว ไม่หวือหวา เป็นคนไม่โรแมนติก เป็นคนชอบอะไรตรงๆ ชอบก็บอกชอบ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ เขามองคุณแบบนั้นนะคะ Eight of Cups ตัวตนของเขาตอนนี้เขามีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นคนที่ เขาอาจจะได้บ้านใหม่ มีรถใหม่ มีการปรับเงินเดือนขึ้น หรือไปสมัครงานที่ไหนก็จะได้งานนะคะ Ace of Cups นี่ หรืออาจจะได้พบรัก ใหม่ขึ้นมาก็เป็นได้ The World มาบอกว่า เขาเป็นอิสระเขาอยากคือตอนนี้ชีวิตเขาหลุดจากเหมือน หลุดจากปัญหาทั้งปวง หลุดจาก คือถ้ามีอะไรอยู่มีความรู้สึกว่าเขาจบสิ้นอะไรบางอย่างไปแล้วก็ในตัวตนของเขาเนี่ยมันช่างมีอิสระเสรีเหลือเกิน หรือมองในแง่ว่าถ้าเขามีความรักกับคุณที่มันเป็นความรักที่ดีๆเนี่ยเขากับคุณก็แฮปปี้กันมาก มันเป็นอะไรที่เข้ากันมาก มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากๆเลย แถมมี Ace of Wands มาบอกอีก Ace of Wands คือโอ้โห ของเขานี่ขึ้นทั้ง Ace of Cups Ace of Wands เลยนะคะ ถ้าเริ่มต้นใหม่น่ะเขามีอะไรใหม่ๆมาเยอะ มีความกระตือรือร้น ตอนนี้มีความเป็นอะไรที่ มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาน่าทางจะดีนะคะ ดีมากๆเลย หรือบางคนอาจจะถ้าความสัมพันธ์รักที่ดีๆ อาจจะวางแผนคิดแต่งงานกันก็ได้นะคะ อาจจะมองไปถึงการแต่งงานมีโชคเรื่องการงานด้วยนะ บางคนการเรียนอาจจะประสบผลสำเร็จแล้วจบแล้ว อาจจะได้เกียรตินิยมก็ได้ หรือการถ้าไปติดต่อค้าขายเขาก็จะได้กำไร ธุรกิจการงานการเงินมั่นคงอยู่ชีวิตดีจังเลย The Emperor คือผู้ชายที่ ค่อนข้างจะมีความยุติธรรม ผู้ชายที่ค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยว จะมีความยุติธรรม จะฉลาด จะมี อายุหน่อยๆนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตขึ้น Page of Pentacle Three of Cups Knight of Wands Seven of Pentacle Five of Wands ก็มีในความสัมพันธ์คุณมีเด็กน้อยเข้ามาหรือเปล่า กำลังจะมีข่าวสารอะไรบางอย่างเข้ามาหรือเปล่า มีเด็กน้อยมุ่งหน้ามาหาคุณอยู่นะ คนที่อายุน้อยกว่า คนคนนี้เป็นคนดีนะ เป็นคนขยัน เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน เป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังและมุ่งมั่น มีความรอบคอบ มีเงินตลอดนะเด็กน้อยคนนี้ ขี้เหนียวด้วย แต่ค่อนข้างจะเก็บตัวนะ เป็นคนเอางานเอาการอยู่นะคะ เริ่มเป็นคนที่เริ่มก่อตัว ก่อร่างสร้างตัว เป็นมีงานที่มั่นคง การเงินจะค่อยๆดีขึ้น คุณอาจจะได้ไปเที่ยวกับเขาหรือเปล่า คุณอาจจะได้ไปเที่ยวไปเฉลิมฉลองกับเพื่อนไปอยู่กับเพื่อน มีงานสังสรรค์งานปาร์ตี้ รู้สึกว่าจะมีความสุขดีนะคะ เอาความรักความสัมพันธ์หรืออาจจะได้ไปปาร์ตี้กับแฟนก็ได้ Knight of Wands มาบอกอะไร Knight of Wands มีความรู้สึกว่าในความรักครั้งนี้มีการมองไปถึง สิ่งที่ผ่านมาบางคนนะ อาจจะเป็นคนที่กลัวความรักก็ได้ เป็นคนที่ไม่ทุ่มกับความรักเยอะ มีความรักก็เผื่อใจไว้ ไม่ทุ่มเท ไม่ทุ่มไปทั้งตัว <coughs> ขอโทษทีค่ะ <coughs> ไม่ทุ่มไปทั้งตัวทั้งกายนะคะ ก็คือมองเหมือนที่อดีตที่ผ่านมาอย่างเช่นเคยคนที่เคยอกหัก คนที่เคยอกหักมาก่อนเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าทุ่มไปทั้งกายทั้งใจมันจะรู้สึกเจ็บแน่นอน คุณจะยั้งใจ คุณจะเผื่อใจไว้ คุณกำลังมองถึงความสัมพันธ์ที่คุณให้ไป สิ่งที่คุณได้รับกลับมาคืออะไร ให้ใจไป ให้เงินไป อาจจะมีการในกรณีนี้เนี่ยAce of Pentacles อาจจะมีการมีคนหยิบยื่นการเงินมาให้คุณก็ได้นะ แฟนคุณเองอาจจะเป็นแฟนคุณหรือคนรอบข้างที่หยิบยื่นเงินทองมาให้ คุณมองอยู่ ถึง ลักษณะของสมมติว่าถ้าคุณเป็นคนที่ช่วยคนอื่น ช่วยเรื่องช่วยกับแฟน เรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องช่วยอะไรก็ตาม คุณกำลังมองสิ่งที่ได้รับตอบแทนกลับมา มันคือความรู้สึก เหมือนความรู้สึกว่าช่วยไปแล้วจะได้อะไรกลับมา อาจจะได้ใจกลับมา คนรักอาจจะรักมากขึ้น หรืออาจจะดูเขาจริงใจกับเรามากขึ้นก็ได้นะคะ แต่ในความนั้นความสัมพันธ์นั้นๆก็ยังมีการทะเลาะไพ่ Five of Wands ขึ้นมาตลอดเลยนะคะ ขึ้นมาตลอดเลย ไม่รู้ทะเลาะกันเรื่องอะไร ทุกคนเลยจะมีเครื่องจุกจิกจุกจิกอะไรกันตลอดเวลาเลยอะค่ะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มหน่อยค่ะ ทะเลาะอะไรกันเอ่ย ถกเถียงอะไรกัน เรื่องไม่เป็นเรื่อง มีปัญหากันตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะคู่ไหนๆก็จะมีปัญหามีอะไรกันตลอดเลย ถกเถียงมีปัญหากันตลอด ขอดูหน่อยนะ เอส เดี๋ยวขอขยาย Ace of Cup หน่อยค่ะ Ace of Cup มีความรักใหม่กับใครอะกับคุณเหรอ หรือกับคนอื่น ขอดูหน่อย นั่น กับคุณเองนั่นแหละค่ะ แสดงว่าปรับความเข้าใจกันได้ คุยกันแล้วดีขึ้น อยากรู้ว่าเถียงกันเรื่องอะไรค่ะ ขอภาพขยายหน่อย ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ Five of Wands ไม่เอาไพ่ตกค่ะ ไม่ชอบไพ่ตก ชอบเลือกเอง ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกเอง ไม่เอาไพ่ตก คุณเป็นผู้หญิงที่ควบคุมคนไปหรือเปล่า หรือเขาควบคุมคุณมากเกินไป Strength คุณกับชาวราศีสิงห์ด้วยกันไหม สิงห์คุยกับสิงห์ สิงห์สองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ คุณเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง control คน บางครั้งคุณเป็นคนที่ควบคุมคนอื่นเกินไป ในความสัมพันธ์ บังคับลักษณะของการอาจจะไม่บังคับหรอก Strength The Strength คือเป็นคนที่ควบคุม มีจิตอาจจะเป็นคนที่มีจิตวิทยา สามารถคุย สามารถน้าวโน้มจิตใจคนอื่น ให้อยู่ในอำนาจของคุณได้ คุณอยากได้อะไรคุณจะน้าวโน้มจิตใจให้เขาคล้อยตาม เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่แกร่ง The Strength จะเป็นแบบนี้นะคะ มีความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะห้ามเขาเกินไป ไม่ให้ไปกินเหล้านะ ไม่ให้ไปเที่ยวไหนนะ ห้ามออกไปคบใครนะ ห้ามไปหาเพื่อนนะ อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้น วันนี้จะเปิดให้ดูอีกว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เจ็บคอ คนรักของราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะ โอเค จะเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ จะเปิดไพ่ให้หมดจะได้รู้ว่ามันคืออะไร จะได้สบายใจเนาะ ต้อนรับเดือนกุมภา เดือนแห่งความรัก เขาคิดยังไงกับคุณคะ ว้าว คนคนนี้เป็นคนที่ใจบุญเนาะ ค่อนข้างใจบุญนะคะ แต่ว่าบางทีมันมีความสัมพันธ์เนี้ย คุณรักเขามากกว่าเขารักคุณ คุณอาจจะคิด คุณรักเขา คุณให้เขามาก แต่ทำไมเขาให้คุณไม่มากเท่ากับคุณให้เขา The Death The Death มาบอกอะไร มีการเริ่มต้นใหม่อะไร มีการเริ่มต้นใหม่อะไร เริ่มกับใคร เริ่มกับคุณนี่ จบไปแล้วเหรอ คุณจบกันไปแล้วเหรอคะ แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่เหรอคะ หรือว่าอะไร The Death นะ ระวังข้าวของเสียหาย ระวังรถชน ระวังข้าวของสูญหายด้วยนะคะ ไปทำบุญเยอะๆนะคะ The Death เริ่มต้นใหม่ก็จริง แต่บางครั้ง The Death ไม่ค่อยดี Seven of Pentacles ไพ่ขึ้นมา2ใบเลยเนี่ย ไพ่ขึ้นมาเหมือนกันเลย ลักษณะของคนที่เขากำลังคิดว่าเขาให้ใจ มันเป็นรักที่ไม่เท่าเทียม เป็นรักรู้สึกว่าให้ไปแล้ว ฉันให้ใจไปแล้ว ฉันดูแลเธออย่างดี ทำไมเธอไม่ดูแลฉันมั่ง ฉันโทรหาเธอทุกวัน แต่เธอไม่เคยโทรหาฉันเลย ฉันห่วงใยเธอ เธอไม่ห่วงฉันเลย เป็นลักษณะของประมาณนั้น นะ Page of Swords วันนี้เด็กน้อยมีเด็กน้อยเข้ามาอีกแล้วนะ มีคนเข้ามาจีบคุณเหรอ เด็กน้อยคนนี้มุ่งมั่นด้วยนะ ถือดาบด้วย มุ่งมั่นจะเดินเข้ามาหานะ เด็กน้อยมาถือทั้งเพจ เข้ามาทั้ง Page of Pentacle ทั้ง Page of Swords เด็กน้อยคนนี้มีความเชื่อมั่น มีความมุ่งมั่นแน่ มีคนที่อายุน้อยๆ เขารออะไรคุณอยู่หรือเปล่าคะ เขาคิดถึงคุณว่าอะไร ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ขนาดเปิดไพ่ดูชุดไพ่นะคะ ชุดไพ่2ชุด ใช้ชุด2ชุด เปิดมาได้ตัวเดิมเลยเนี่ย The Emperor คุณรู้สึกถึงความไม่เท่าเทียม รู้สึกถึงความไม่ยุติธรรม คุณไม่ได้ความยุติธรรมเรื่องอะไร เดี๋ยวนะคะ ขอขยาย The Death หน่อย The Death มาบอกอะไร The Death มาบอกอะไรคะ การเริ่มต้นใหม่ มีการเฉลิมฉลอง อาจจะคุยกันเรื่องแต่งงาน หรืออาจจะเดินทางท่องเที่ยวกันก็ได้นะคะ จะมีปาร์ตี้ มีงานเลี้ยง ไม่มีอะไรแล้วมั้ง อยากรู้อะไรอีก เขาส่งข่าวสารอะไรมาให้คุณ ข่าวสารที่มีอยากจะรู้อะไรอีกคะ ไหนขอดูอีกทีว่ามีอะไรที่จะเปิดเพิ่มให้ได้ ไม่น่าจะมีแล้วค่ะ เขามองคุณว่าคุณน่ะรักเขาน้อย เขามองคุณว่าคุณน่ะรักเขาน้อย ดูแลเขามากกว่า น้อยกว่าที่คุณรักเขา เขามองอยู่ว่าเหมือนกับคุณรักเขาน้อยลง หรือรักไม่เท่ากับที่เขารัก เป็นความรักที่ไม่เท่าเทียม ไม่มีความยุติธรรมในความรักนี้เลย เขาคิดแบบนั้นอยู่ค่ะ โอเค งั้นก็น่าจะแค่นี้ ไม่มีอะไรแล้ว ขยายให้หมดแล้วนะคะ อยากรู้อะไร ใส่ไว้ใต้ description นะคะ สวัสดีชาวส่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะคะ ภาพรวมๆของคุณดูแล้วโอเคอยู่นะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscriber ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับการอ่านทุกๆคอมเมนต์ค่ะ อ่านมากชอบอ่านคอมเมนต์ของคนที่กดคอมเมนต์มาทั้งวันชอบอ่านมากเลย อยากรู้ว่าใครเป็นยังไงอะไรกันบ้างชอบอ่านนะคะ เพราะฉะนั้น คอมเมนต์กันมาเยอะๆค่ะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ เข้าไปที่หน้าช่องตรงหน้าช่องจะมี LINE แอดนะคะ กด LINE แอดเลยค่ะ เข้ามาถามไถ่กันได้นะคะ เข้ามาเช็คคิวกันก่อนได้ ของราศีสิงห์เดือนกุมภา1-15 นี้ หมดแค่นี้แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ